เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมและเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยสภาพดี พื้นที่กว้างๆครับพื้นที่กว้างขวางเลยตัวบ้านก็สภาพดีครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีห้องน้ำด้านนอกต่อเติมออกมาให้เรียบร้อย ทำครัวข้างนอกได้แล้วก็มีโรงจอดรถครับ ภายในสวยสะอาดสภาพดี รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ หลังนี้มี 2 ห้องนอนครับ 2 ห้องน้ำ ห้องโถงกว้างๆ มีห้องครัวที่จอดรถครับจอดได้หลายคันเลย พื้นที่กว้างขวาง ทำเลดีด้วยครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ใกล้แหล่งความเจริญ ใกล้สถานีรถไฟ โรงพยาบาล ใกล้สถานศึกษา ใกล้ปั๊มน้ำมัน ร้านกาแฟ ใกล้ร้านอาหารนะครับ อยู่ในชุมชนครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว อยู่อาศัยได้จริง เดินทางก็สะดวกครับ เข้าตัวเมืองเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเอง เข้าออกได้หลายเส้นทาง ทางโลตัสก็ได้ มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟพร้อม ตัวที่ดินติดถนนสาธารณะ และยังมีบริการยื่นขอสินเชื่อธนาคารให้ด้วยครับ มีบริการยื่นกู้ด้วย ราคาเปิดมาที่ 1,690,000 บาทครับ อยู่อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ อยู่ในอำเภอเมืองครับ บ้านพร้อมที่ดิน 109.9 ตารางวาครับ 109.09 ตารางวา ยังมีพื้นที่เหลือๆตามรูปนะครับ ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้อีกเยอะครับ ต่อเติมได้อีกเยอะ 1,690,000 บาท ยื่นกู้ด้วย ตัวบ้านสภาพดีพร้อมอยู่ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ